Hello，大家好，欢迎大家来到这个播客，跟杨老师学中文。我是主播杨丽群，我在泰国曼谷给您带来的精彩学习汉语和聊聊中国的节目。สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่เรียนจีนกับหยางเหล่าซือ PODCAST ค่ะ ดิฉันหยางลี่ฉินรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ PODCAST นี้นะคะจะนำเสนอรายการเรียนภาษาจีน แล้วก็การพูดคุยเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆเกี่ยวกับจีนนะคะ มาสู่คุณผู้ฟังจากกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยค่ะ ในอดีตผู้คนมักจะชอบถ่ายรูปคู่กับป้ายสถานที่ท่องเที่ยวที่ไปเยือน ด้วยกล้องถ่ายรูปที่ต้องใส่ฟิล์ม ที่ต้องนำไปล้างแล้วถึงจะได้ดูภาพที่ถ่ายออกมา เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป วิถีชีวิตก็เปลี่ยนแปลง คำว่าถ่ายรูปเช็คอินสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารต่างๆเข้ามาแทนที่ ยิ่งไปกว่านั้น ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ชาวจีนมีความนิยมถ่ายรูปเช็คอินแนวใหม่ๆ คือไม่ใช่การไปถ่ายรูปเช็คอินกับป้ายชื่อสถานที่ที่ไปเยือนอีกแล้ว แต่เป็นการถ่ายรูปกับ ไอศครีม ไอศครีมมีความสำคัญขนาดไหน มันสวยงามยังไง ทำไมถึงต้องถ่ายรูปกับไอศครีมด้วย ไปฟังกันนะคะ ใน Chit Chat China ตอนนวัตกรรมไอศครีมจีนค่ะ ราวต้นปีที่แล้ว ณ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจีน มีนวัตกรรมสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมอันโด่งดังไปทั่วประเทศจีน เป็นการสร้างสรรค์ผลงานไอศครีมแท่งรูปทรงสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าสัญลักษณ์เด่นๆอื่นๆ ของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ สถานที่ท่องเที่ยวในกรุงปักกิ่งอย่างหอฟ้าเทียนฐาน ก็ทำไอศครีมแท่งรูปทรงหอฟ้าเทียนฐานออกมาจำหน่าย ให้กับนักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเช็คอินในโซเชียล เป็นการประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเรากำลังเที่ยวอยู่ที่ไหน แทนที่จะส่งเป็นรูปถ่ายกับตัวหอฟ้าเทียนฐานจริงๆ นอกจากนี้ยังมีไอศครีมรูปประตูเมืองเฉียนเหมิน รูปสนามกีฬารังนกที่เคยใช้เป็นสถานที่แข่งขันกีฬาโอลิมปิกทั้งฤดูร้อนและหนาว ไอศครีมรูปดอกบัวจากสวนสาธารณะเป๋ไห่และพระราชวังหยวนหมิงหยวน ก็มีให้เลือกถ่ายรูปเช็คอิน และลิ้มรสความหวานเย็นชื่นใจเช่นกัน เหวินช่วงเฉียเกาหรือไอศครีมแท่งสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมนี้ มีให้เห็นทุกหนทุกแห่ง และกำลังฮอตฮิตอย่างมากท่ามกลางหมู่นักท่องเที่ยวในจีน ไม่เฉพาะในเมืองหลวงอย่างกรุงปักกิ่งเท่านั้น สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญๆที่เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม อย่างถ้ำหม้อเกาในเมืองตุนหวง มณฑลกานซู่ ก็ไม่ยอมตกเทรนด์ค่ะ ทำไอศครีมรูปหอหินแกะสลักออกมาให้ถ่ายรูปเช็คอินกัน ที่ปิงหมาหยงหรือสุสานจินซีฮ่องเต้ในเมืองซีอานมณฑลสานซี ก็มีไอศครีมรูปหุ่นทหารแล้วก็ม้าของจักรพรรดิจินซี วางจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว เมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยก็มีไอศครีมรูปหอนกกระเรียนเหลืองที่เป็นสถานท่องเที่ยวเช็คอินที่สำคัญในเมืองอู่ฮั่น นอกจากไอศครีมรูปสถาปัตยกรรมสิ่งปลูกสร้างแล้ว ยังมีไอศครีมสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆ อย่างสิงโตหินแกะสลักที่เรามักจะเห็นตามหน้าตำหนักจีนต่างๆ ก็ถูกนำมาสร้างสรรค์เป็นไอศครีมด้วย นอกจากนี้ยังมีไอศครีมรูปหมีแพนด้าน่ารักน่ารัก รูปปลา ปลาโลมา ม้า เสือ ลิง ไก่ อูฐ หรือแม้แต่รูปไดโนเสาร์ก็มีค่ะ หาได้ที่ไดโนเสาร์แลนด์หรือว่าขงหลงเหวียนในเมืองฉางโจว มณฑลเจียงซูเลยค่ะ ไอศครีมรูปดอกไม้ต่างๆ ก็แกะสลักเป็นไอศครีมได้วิจิตรงดงาม จนไม่กล้ารับประทานเลยนะคะ มีทั้งดอกเหมย ดอกซากุระ ดอกโบตัน หรือแม้แต่ดอกบัวก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ ยังมีไอศครีมรูปวัตถุโบราณที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ต่างๆด้วยนะคะ อย่างหน้ากากโบราณหรือว่าหน้างิ้วในพิพิธภัณฑ์ซันซิงตุยที่มณฑลเสฉวน ก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากๆค่ะ เครื่องสำริดต่างๆ อย่างภาชนะโบราณหรือว่ารูปเสื้อเกราะก็มีค่ะ เลือกรับประทานตามแบบที่ชอบเลยนะคะ พูดถึงรสชาติไอศครีมก็หลากหลายไม่แพ้ลวดลายเลยค่ะ มีทั้งรสนม รสวานิลา รสช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ ชาเขียวมัทฉะ ชาอูหลง ส้ม มะม่วง รสซันจา หรือที่คนไทยเรียกว่าเซียงจาก็มีค่ะ ที่ออกรสเปรี้ยวๆนะคะ ช่วยย่อยได้ดีด้วยนะคะ ชอบรสไหนเลือกรสนั้นเลยนะคะ แล้วก็ในลายอะไรก็เลือกได้ตามชอบเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้เรามาส่องราคาไอศครีมสุดฮิตนี้กันดีกว่านะคะ ราคาก็ไม่แพงมากค่ะ แตกต่างกันไป ต่ำสุดเท่าที่เราซื้อดูเริ่มต้นที่แท่งละประมาณ 10 หยวนนะคะ ไปจนถึง 25 หยวนเลยค่ะ ประมาณ 50 กว่าบาทถึง 100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับลวดลายรสชาติแล้วก็สถานที่ค่ะ น่าลองมากๆนะคะ มีโอกาสเราซื้อต้องขอเช็คอินตามเทรนด์บ้างแล้วค่ะทานไอศครีมเสร็จยังสามารถเก็บไม้ไอศครีมที่บางอันก็มีพิมพ์ชื่อสถานที่แล้วก็ลวดลายสัญลักษณ์ของสถานที่นั้นๆด้วยนะคะ เอามาใช้คั่นหนังสือหรือว่าจะเก็บเป็นที่ระลึก ว่าครั้งหนึ่งเราได้ไปเยือนที่นั้นๆมาแล้วก็ได้ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เราซื้อจะชอบสะสมพวกพวงกุญแจหรือว่าแมกเนตติดตู้เย็นตามสถานที่ที่เคยไปเที่ยวอะค่ะ ตอนนี้คงต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราซื้อชอบทานไอศครีมอยู่แล้วด้วย แค่คิดก็มีความสุขมากแล้วค่ะ好了，今天的播客就到这了，感谢大家收听，咱们下周再见。ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ